มีคำถามในช่วงนี้นะครับคำถามค่อนข้างที่จะเข้ามาค่อนข้างเยอะผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับคำถามหนึ่งฮะอาจารย์ครับเรื่องที่เคยเกิดขึ้น วะฮาบีนิสัยอย่างนี้ถูกไหม โกรธคนที่อ่านตะละเกนอ่านกุนูดอยู่ในละหมาด ชักดึงคนอยู่ในเวลาละหมาดแล้วกล่าวว่าฮาราม
ชักดึงคนนะ
ชักแล้วก็ดึงคนอยู่ในเวลาละหมาดแล้วกล่าวว่าฮาราม
คือ เอาอย่างนี้คำว่าวะฮาบีเนี่ย
ฮะ
นะ มันเป็นคำที่อาจจะพาดพิงไปถึง ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่ออับดุลวะฮาบ นะคนที่เรียกว่าวะฮาบีก็อาจจะเป็นคนที่ไปเรียนรู้จากตำรับตำราของอับดุลวะฮาบนะซึ่งตำราของอับดุลวะฮาบก็ถูกต้องตามหลักการศาสนานั่นแหละ คนที่ถามเนี่ยถ้าหากว่าไม่ใช่วะฮาบี คุณก็ต้องดูหลักการของคุณแล้วแหละว่าหลักการคุณตรงกับอัลกุรอานและหะดีษหรือเปล่า
ครับ
นะเอาเป็นว่าไอ้คำว่าวะฮาบีเนี่ย ถ้าไม่ใช้ได้ก็ไม่ต้องใช้หรอกคือแต่มาถามว่าเป็นวะฮาบีแล้วถูกไหมเอาเขาเป็นวะฮาบีไม่ต้องดูพฤติกรรมอะวะฮาบีผิดตรงไหนก่อน เขาวะฮาบีไม่ได้ผิดตรงไหน วะฮาบีเนี่ยคือคนที่ปฏิบัติตามหลักการของศาสนานั่นแหละแต่มาจากตำรับตำราอย่างคุณเรียนหนังสืออิหมัมชาฟีก็เรียกว่าชาฟีอีใช่ไหมแล้วถามว่าอิหมัมชาฟีเอาตำรามาจากไหนอย่างเงี้ยคือเราคำพูดนี้ไม่ต้องพูดแต่ว่าถามว่าพฤติกรรมเนี่ยถือว่าถามว่า
ครับ ฮะ
อันนี้เขาเขียนอย่างนี้ว่าโกรธอะ
ฮะ
<coughs> โกรธคนที่อ่านตะละเกน
ฮะ
แล้วก็อ่านกูนูด
อ่าน ฮะอยู่ในละหมาด
นะอยู่ในละหมาด คืออย่างนี้ ไอการอ่านกูนูดเนี่ย คนที่อ่านกูนูดเนี่ย ต้องทำความเข้าใจให้ดีว่ากูนูดในละหมาดซุบฮีเนี่ย อย่าไปเจาะจงว่าจะต้องอ่านละหมาดซุบฮีต้องละหมาดอ่านทั้งหมดเลยไม่ได้จำเป็น นะ อยากจะรู้ว่าตัวเองเข้าใจถูกหรือไม่ถูกกันนะเอาง่ายๆเลย ลองเปิดรายการโทรทัศน์ของ ช่องมักกะดูอะ ว่าช่วงละหมาดซุบฮีเนี่ย
ฮะ
เขาอ่านไหมลองดูสิ หรือเวลาเราไปทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์ที่ไปละหมาดซุบฮีที่มักกะน่ะ เขาทำไหมหรือพวกมักกะในพวกวะฮาบี นะคือให้ดูว่าเขาปฏิบัติตามหลักการหะดีษนบีไม่ได้ปฏิเสธหรอกแต่ว่าไอ้ที่ทำตลอดอย่างเนี้ยผิด นะ ที่เขาว่าน่ะเขาไม่ได้ว่าเขาด่าเสียหายหรอกคือบอกว่าผิดแค่นั้นแหละ ก็คุณทำไม่ถูกต้องตามหลักการแต่ส่วนในเรื่องดึงในละหมาดอะไรในละหมาดน่ะมันไม่เป็นไรหรอกสมมติว่าเช่นเรายืนละหมาดอยู่เนี่ยไอ้ซอฟคนที่ยืนข้างๆเราในซอฟเดียวกันเนี่ย ยืนไม่ติดชิดไม่ชิดติดกับเราอ่ะ
ฮะ
ยืนห่างอ่ะเราก็สามารถดึงได้ดึงให้เข้ามานี่ได้
ครับ ฮะ
หรือบางทีเรายืนแล้วไอ้คนเนี่ยมันยืนเยอะเกินไปแหลมเกินไปหรือต่ำเกินไปเนี่ยปรับให้มันตรงได้ทำได้ในละหมาดไม่เสีย
ฮะ ฮะ
แต่ถ้าหากว่า มาละหมาดแล้วเนี่ยมาละหมาด มีอิหมัมกับมะมุมเขายืนคู่กันสองคน
ฮะ
นะเรามาคนที่สาม จะไปยืนทางซ้ายนะไม่ใช่ผิดเราก็ต้องยืน สองคนยืนตรงนี้แล้วก็ให้อิหมัมยืนข้างหน้า
ฮะ
ทีนี้เวลาตักเบรแล้วอัลลอฮฺอักบัรเนี่ย ไอ้คนข้างหน้าเนี่ยยังไม่ลงมาเราก็ต้องดึงนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วเราก็ตักเบรอัลลอฮฺอักบัรเนี่ยแสดงว่าเขารู้เรามีคนมาต่อก็ต้องเขาก็ต้องลงมาไอ้สั่งให้ดึงน่ะไม่มีหรอกนะแต่ในละหมาดเนี่ยดึงได้นะทำได้
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่าตรงกับเป้าหมายของคำถามหรือเปล่านะ